สวัสดีครับ รายงานจากบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์กมที่ 35 บนวงเวียน 22 ไร่ ที่แห่งนี้มีตำนานนะครับ เรื่องราวเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้อยากบอกทุกคนว่าเราได้ลง ต้นมะม่วงหิมพานต์บริเวณรอบเกาะ 22 ไร่เนี่ย 120 กว่าต้นนะครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์ถ้าทางใต้เนี่ยมีหลายชื่อครับ หนึ่งในนั้นคือหัวครก กาหยู เม็ดมะ
เล็ดล้อ
ยาล่วงเล็ดล่อนะครับทางใต้แต่ทางกรุงเทพภาษากลางก็มะม่วงหิมพานต์บริเวณแห่งนี้อีก1 เดือนครับ เชิญนะครับ แวะมาเด็ดยอดยาร่วงมะม่วงหิมพานต์ไปเหนาะน้ำพริกนะครับ ไปกินกับแกงเผ็ดๆหรือสุดยอดก็คือขนมจีนนะครับ วันนี้ทีมงาน 88 ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็อากาศฟ้าฝนเป็นใจเลยครับ พอเราปลูกปั๊บฝนมาเลยนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าของโครงการให้โอกาสทีม 88 ได้มีโอกาสมาดูแลพื้นที่บริเวณแห่งนี้เรามีทั้งหมด โครงการ 2,000 กว่าไร่ แต่พื้นที่ที่เรานำมาพัฒนาได้มีโอกาสให้พี่น้องได้จับจองกันประมาณ 150 กว่าไร่ 200 กว่าแปลง เริ่มต้นที่ 100 200 400 ตารางวา ติดตามผ่านทีมงาน 88 ของเราได้เลยนะครับ บรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับ วันนี้เรามาลงมะม่วงหิมพานต์ 120 ต้น เมื่อเดือนก่อนเราลงต้นตาลโตนดไป 120 ต้นเช่นกันนะครับ เพื่อลูกเพื่อหลานของเราในอนาคตครับ พบกับทีม 88 ได้ที่นี่บ้านสวนคลอง 14 รังสิตนครนายก กมที่ 35 ขอบคุณครับ สวัสดีคร
ขอบัคุณ
บ
สวัสดีจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
นั่น หมดแล้วหมด